สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รีวิวเจ้าตัว iPhone 17 ตัวนี้ไปแล้วนะครับ จะมีเหรอครับที่เราเนี่ยจะไม่มารีวิวรุ่น Pro ของปีนี้อย่าง iPhone 17 Pro ครับ ก็คือเครื่องนี้ครับ เราเนี่ยได้ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันมีอะไรใหม่ครับ มันทำให้เราได้อะไรจากมัน และเอาจริงๆครับ มันตอบคำถามสำหรับการเป็น iPhone สำหรับ Professional ได้อย่างที่เขาว่าจริง ๆ หรือเปล่าครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องนี้กันครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราขอเริ่มจากอะไรที่เราเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนจากเจ้าตัว iPhone 17 Pro เครื่องนี้นะครับ นั่นคือตัวเครื่องครับ รอบนี้นะครับ Apple เนี่ยบอกว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยทำจากอลูมิเนียมที่ขึ้นรูปตัวเครื่องเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นคือหมายความว่าจากปกติเนี่ย iPhone เนี่ยอาจจะขึ้นรูปอลูมิเนียมแผ่นหลังแล้วก็ขอบใช่ไหมครับ แต่รอบนี้ Apple บอกว่าไม่เราขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นก็คือทั้งเครื่องนี้รวมถึงโครงสร้างข้างในอะครับมันถูกขึ้นรูปจากอลูมิเนียมเพียงชิ้นเดียว ซึ่งในการผลิตเนี่ยต้องพูดเลยว่ามันผลิตได้ยากกว่า แล้วก็มีต้นทุนที่สูงกว่านะครับ ซึ่ง Apple เนี่ยบอกว่ามันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยครับมันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ เพิ่มความทนทานประสิทธิภาพ แล้วก็ความจุของแบตให้สูงที่สุด ส่วนตัวเรามองว่าถ้าเราไม่ได้ไปนั่งบิดหรืองอมันเล่นเนี่ยครับ เราแทบไม่ได้เห็นความแตกต่างของการที่เครื่องเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่เลยอ่ะ คือต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วตัวเครื่อง iPhone เนี่ยผมมองว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ Unibody เนี่ยครับตัวเครื่องค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วดังนั้น ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ไปหักงอตั้งใจมาจริง ๆ หรือว่าแบบคุณไปนั่งทับเอาค้อนปอนอะไรเงี้ย คือ การที่มันเป็นตัวการขึ้นรูปที่เป็น Unibody เนี่ยมันไม่ได้ เพิ่มเรื่องความแข็งแรงมากขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ และเรื่องแบตเองเนี่ยมันก็จริงครับที่ถ้าเราใช้เป็น Unibody เนี่ยมันจะทำให้เรามีพื้นที่ในการใส่แบตเข้าไปเพิ่มขึ้น แต่ เราก็ยังตั้งถามอยู่นะครับว่าแล้วมันเพิ่มได้สักเท่าไหร่กันล่ะครับ และมันส่งผลให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานมันได้นานมากขึ้นสักเท่าไหร่กัน คือถ้าไม่นับเรื่องพวกนี้ที่เรามีความสงสัยนะ เราคิดว่า iPhone 17 Pro เนี่ยเอาจริงๆ มันเป็นตัวเครื่องที่ดูดีไม่เลวเลยนะครับ จับแล้วเรารู้สึกว่าเขามีความเก็บขอบให้มันมีความมนมากขึ้นนะครับ จับแล้วมันไม่เป็นเหลี่ยมๆให้มันแบบขูดมือเหมือนกับอย่างเนี่ยไอ้เครื่องนี้ iPhone 16 Pro Max ของเราเนี้ยครับ ถ้าเราเอานิ้วไปขูดๆเห็นปะมันจะมีความแบบ สักขูดๆมืออยู่ประมาณนึงเลยครับ แต่ว่าพอเป็น 17 Pro เห็นไหมความมนมันแบบมันค่อนข้างต่างกันแบบเยอะมากๆนะครับแบบจับแล้ว feeling ดีกว่าเยอะมากเลย แต่พอมันมนมากกว่าเดิมเนี่ยครับทำให้เราแอบค่อนข้างกังวลนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาที่มือเราครับมันมีเหงื่อออกเยอะๆ เช่น เวลาเราถ่ายวิดีโอนานๆในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับเนี่ยสมมติว่าเนี่ยผมถ่ายวิดีโอนานๆใช่ไหมครับแล้วพอถ่ายวิดีโอนานปุ๊บตัวเครื่องก็จะเริ่มอุ่นมากขึ้นใช่ไหมแล้วมือเราก็เริ่มร้อนขึ้นมันก็จะมีเหงื่อที่มือเกิดขึ้นใช่ไหมครับนั้นเวลาเราจับนะครับ เราไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าเราจับไปนานๆเนี่ยครับมันจะเป็นเหงื่อแบบเหงื่อมันจะให้แบบมันลื่นได้ง่ายหรือเปล่าอะไรครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะทักนะครับว่าถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอนานจริงๆเนี่ยโดยเฉพาะกับ professional เนี่ยมันน่าจะมี rig เข้ามาใส่ใช่ไหมครับแต่ว่า ก็ใช่แต่ว่าเรามองกลับกันนะคือส่วนใหญ่คนที่ใช้ iPhone ใน production จริงๆเนี่ยเขาอยากได้ความ compact setup มากกว่าเราเลยคิดว่า เขาก็ไม่น่าจะใส่กันเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครได้ดูข่าวมานะครับก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่า ตัวเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ย เป็นรอยได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับแนะนำว่าให้ใส่เคสดีกว่าเนาะเห็นคนที่ได้เครื่องมาตอน day one แล้วทำตกเป็นรอยใหญ่มากๆอ่ะคือแบบ <gasps> my god เสียดายมากกับอีกปัญหานึงที่เจอกันนะครับก็คือสีใหม่อย่างสีส้มที่เป็นพระเนี่ยครับก็เหมาะกับพระดีอะเนาะ พระรวยเหมือนกันนะ <laughs> มีคนเจอปัญหาว่าสีมันเปลี่ยนนะครับเดาว่ามันน่าจะเกิดจากออกซิไดซ์ของตัวอลูมิเนียมบนเครื่อง somehow เนาะซึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับโดยรวม ผมคิดว่าถ้าใครจะเลือก สีส้มพระเนี่ย อาจจะต้องพิจารณานิดนึงเพราะว่ามันยังหาสาเหตุหรือว่าคือมันเราอาจจะเจอมันได้แล้วถ้ามันเจอปุ๊บคุณก็ต้องเอาเครื่องไปเปลี่ยนมันค่อนข้างเสียเวลาเนาะดังนั้นสีที่เราค่อนข้างแนะนำนะครับผมรู้สึกว่าสีที่สวยสุดเลยนะสำหรับตัวผมนะคือสีนี้ครับเว้ยสีน้ำเงินเว้ยคือมันดูคมเข้มสวยเท่และปัญหาน้อยสุดๆแล้วอันเนี้ยคือถูกใจแบบ สีสวยมากสีสวยมากจริงๆครับชอบเพราะว่าขนาด ไดร์เป่าผมไดสันผมอะก็ยังใช้ สีแบบประมาณนี้เลยอะ Prussian Blue อะไรเงี้ยถ้าใครเคยเห็นไดของไดสันนะครับจะมีสี Prussian Blue อยู่เนาะสวยสวยมากนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ใส่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของ Vapor Chamber ครับคือต้องบอกก่อนนะว่าเทคโนโลยีตัว Vapor Chamber เนี่ยครับมันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่อะไรเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่โทรศัพท์เองเนี่ยแหละใช้กันมายาวนานแล้วครับตั้งแต่ช่วงประมาณ 2016 ใช่ไหมก็คือประมาณ 9 ปีใช่ไหมครับหลักการก็คือเขาจะทำตัววัสดุตัวหนึ่งครับเป็นโลหะที่นำความร้อนได้มาสัมผัสกับบริเวณที่เกิดความร้อนเช่นเจ้าตัว SoC หรือว่าเจ้าตัวชิปข้างในนี้ใช่ไหมครับภายในไอตัวกล่องโลหะตัวนี้ครับมันจะมีการใส่น้ำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปิดซีลไว้ครับเมื่อโลหะสัมผัสกับตัวแหล่งกำเนิดความร้อนเช่นไอตัวชิปเนี่ยครับมันก็จะถ่ายเทความร้อนจากโลหะจากชิปไปที่โลหะแล้วเข้าไปที่น้ำที่อยู่ด้านในครับน้ำในนั้นนะครับมันก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำร้อนๆแล้วก็มันก็จะฟู กระจายไปตามทั่วจุดต่างๆ ของไอ้กล่องโลหะเล็กๆ นั่นแหละครับ แล้วพอไอน้ำที่มันกระจายไปเนี่ยครับ มันไปสัมผัสกับโลหะส่วนอื่นๆ ใช่ไหมเช่นผิวด้านนอกของมันนะครับ มันก็เย็นกว่าใช่ไหมมันก็จะถ่ายเทความร้อนออกสู่ภายนอกนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการของ Vapor Chamber นะครับ ซึ่งการระบายความร้อนในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ มันพิสูจน์มายาวนานแล้วครับว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มี efficiency ที่สูงกว่าการใช้พวกbody ในการระบายความร้อนเฉยๆ มากๆ นะครับ เมื่อมันเอามาใช้กับเจ้าตัว iPhone 17 Pro ตอนแรกตอนที่ Keynote เปิดตัวออกมาเนี่ย เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงเราไม่ได้ใช้งานเครื่องหนักอย่างต่อเนื่องบ่อยๆ ขนาดนั้น แต่พอมาใช้งานจริง เออ <laughs> มันก็ใช่แหละครับ คือเราใช้งานมาอาทิตย์กว่าๆใช่ไหม เรา render วิดีโออยู่ไม่กี่ตัวเองครับ แต่ใช่ครับ ไอเชี่ย Vapor Chamber ช่วยได้จริงครับ จากเดิมเนี่ย ตอนที่เราใช้ iPhone 16 Pro Max เครื่องนี้ครับ เวลาเรา render วิดีโออะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะร้อนอยู่แค่บริเวณตรงนี้ ตรงกลางตรงโลโก้ Apple เท่านั้นนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นใน iPhone 17 นะครับ เครื่องมันไม่ได้ร้อน 17 Pro นะ เครื่องมันไม่ได้ร้อนแบบตรงกลางตรงนี้แค่ที่เดียวอะคือมันจะเหมือนกับอุ่นๆทั้งเครื่องเลยอะเราเลยคิดว่า เฮ้ย มันตอบโจทย์มากกว่าที่เราคิดมากๆ โดยเฉพาะถ้าใครอะครับ เอามาใช้เล่นเกมแบบ Triple A ยาวๆ ต่อเนื่องยาวๆ เลยเนี่ยผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะช่วยเรื่องของ performance ได้ดีมากๆ เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของ Vapor Chamber เนาะ มาที่เรื่องที่ iPhone ในรุ่น Pro เนี่ยเก่งกว่ารุ่นอื่นๆกันบ้างนะครับ ก็คือกล้องครับใน iPhone 17 Pro 17 Pro Max เนี่ยครับมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัวเช่นเคย ก็คือตัว Ultra Wide Normal แล้วก็ Tele นะครับ ซึ่ง Wide กับ Normal เนี่ยก็คือเป็นกล้องตัวเดียวกับที่เราเห็นบน iPhone 17 เลยครับ ดังนั้นเรื่องของ performance ต่างๆ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆ ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า iPhone 17 Pro เนี่ยครับมันจะไม่รับการอัปเกรดอะไรเลยนะเพราะว่าสิ่งที่มันได้รับการอัปเกรดนะครับ คือกล้อง tele ครับ กล้อง tele เนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ เพราะในรุ่นก่อนเนี่ย อย่างรุ่นนี้เนี่ยมีความละเอียดเพียงแค่ 12 ล้านเมกะพิกเซลเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามาในรอบนี้เนี่ยมันได้รับการอัปเกรดเป็นกล้องแบบ Fusion Camera 48 ล้านพิกเซลนะครับ นั่นหมายความว่าคุณภาพของกล้อง tele ที่เคยเป็นจุดอ่อนในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับการแก้ไขเรียบร้อยเลยแล้วครับ กลายเป็นว่าเหมือนเราจากเดิมเนี่ยเราเหมือนแบบได้พกเลนส์ 7 ระยะในรุ่น 16 Pro ใช่ไหมครับ กลายเป็นเหมือนเราพกเลนส์ 8 ตัวได้เลยครับ เพราะว่าพอมันเป็นFusion Camera ปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะสมมติ 48 เราจะ หาร 2 เหลือ 24 ได้ก็คือใช้ระยะหายไปอีกได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือเหมือนเราซูม digital zoom เข้าไปแบบเท่าหนึ่งนะครับ มันก็หายไปก็เลยกลายเป็นว่าเรามีเลนส์ 8 ระยะจาก 7 ระยะนะครับ หลังจากที่เราทดลองใช้มานะครับ เรารู้สึกว่า tele นะ คุณภาพอ่ะ มันดีกว่า 16 Pro Max มาก ๆ ครับทางในเรื่องของรายละเอียดการเก็บแสงในสภาพแสงน้อยๆเนี่ยคือเรียกได้ว่าต่างกันเยอะมากๆนะครับ ส่วนกล้องสองตัวเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดีกว่าแบบ จำเป็นต้องอัปเกรดไปขนาดนั้นนะครับ โอเค Dynamic Range มันดีขึ้นจริงไม่ได้เถียงครับ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เยอะมากพอจนแบบต้องเปลี่ยนจาก 16 เป็น10 16 Pro 16 Pro Max เป็น 17 Pro 17 Pro Max แค่ เพราะว่ากล้อง Ultra Wide กับกล้อง tele ครับ ดังนั้นสำหรับกล้อง 17 Pro ในปีนี้เนี่ย เราว่าไฮไลท์น่าจะอยู่ที่กล้อง tele มากกว่านะครับ แต่ถามว่า มันไม่ได้อัปเกรดขนาดนี้ถามว่ากล้องมันไม่ดีหรอ เอาจริง ๆ นะ เอาจริง ๆ เลยนะ คือเรามองว่ามันดีมาก ๆ อยู่แล้วอ่ะ เมื่อเทียบกับความเป็นกล้องโทรศัพท์ โดยเฉพาะกับงานวิดีโอครับ ผมบอกเลยว่ามัน work มาก ๆ ครับ แต่ว่ากล้องที่ได้รับการปรับรูปแบบเยอะมาก ๆ และเราชอบมาก ๆ ครับ คือกล้องหน้าครับ เมื่อก่อนน่ะเราจะชอบพูดว่ากล้องหน้าของ iPhone น่ะแม่งคือกล้องส่องผีเว้ย คือถ่ายมาแล้วแบบคุณภาพมันห่วยมากประกอบกับ Image Pipeline ที่มัน over sharpen แบบเข้าอีกก็คือเรียกได้ว่าแบบเละยับแตกกระจายไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ แต่พอมาใน iPhone 17 อ่ะ กล้องหน้าของทั้ง Line Up ของตัว 17 ทั้งหมดรวมไปถึงตัว 17 ธรรมดาด้วยครับ มันได้รับการอัปเกรดเป็นกล้องความละเอียด 18 ล้านพิกเซลครับ คุณภาพเรียกได้ว่าหน้ามือหลังนรกเลยครับ แบบรุ่นก่อนพูดตรงๆนะ เราไม่กล้าใช้มันถ่ายคอนเทนต์เลยเว้ย แต่พอมาในรุ่นเนี้ยคือแบบ อูแม่เจ้า มันเลิศสุดมากทุกคนมันดี แบบ มันเลิศมากจริง ๆ ครับทุกคนเนี่ยแบบคือเนี่ยคือผม เนี่ยคือใช้กล้องจาก iPhone 17 Pro ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือ handheld นะถ้าดูจากภาพจากกล้องใหญ่เนี่ยคือเนี่ยผมถืออยู่นะครับเนี่ยก็คืออัดกันตรงๆแบบนี้ได้เลยดูที่คุณภาพภาพคุณดูมัน หน้ามันก็เลิศสุดแบบดีมากนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันยังรองรับเรื่องของ Center Stage ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ ก็คือเป็นการทำให้ subject เนี่ยอยู่ตรงกลางของภาพแบบ ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าแบบคุณจะขยับไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ ตัวกล้องมันก็จะเหมือนกับมีคนช่วยแพนกล้องให้คุณเนี่ยหมุนไปหมุนมาอยู่ตลอดเวลาทำให้แบบมันดูแบบ professional มากขึ้นดูดีเลิศมากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวกล้องเนี่ยมันยังมีการเปลี่ยนแปลงในระดับของเซ็นเซอร์ด้วยครับ ปกติเนี่ยเซ็นเซอร์ของกล้องเนี่ยครับเขาจะออกแบบมาให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยอัตราส่วน 3 ต่อ 2 หรือว่า 4 ต่อ 3 เนี่ยก็แล้วแต่รุ่นเนาะแต่ว่า Apple บอกว่า no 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 we don't do this anymore ฮะเราจะเปลี่ยนเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ครับ หรือว่าเป็นอัตราส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปเลยครับ เมื่อรวมกับการ crop ด้วยซอฟต์แวร์แล้วเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะเลือกถ่ายภาพแนวตั้ง โดยที่เราถือโทรศัพท์แนวนอนได้ หรือกลับกันเราสามารถถ่ายภาพแนวนอนโดยที่การเราถือเป็นแนวตั้งได้ครับ และถ้าหากเราถ่ายอยู่สมมติว่าผมถ่ายอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วแบบมีคนมาร่วมเฟรมเยอะๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแนวนอนให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งหมุนโทรศัพท์เลยครับ เรารู้สึกว่าแม่งเป็นอะไรที่โคตรสะดวกมากๆในการทำงานครับ เช่น สมมุติว่าผมถ่ายตัวเองอยู่ตอนนี้แล้วผมใช้ Morph Stand ไปด้วยอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องหมุนเครื่องเพื่อจะเปลี่ยนแนวในการถ่ายเลย เช่นสมมติผมถ่าย short อยู่เสร็จปุ๊บผมสลับฮึบมาเป็น long format วิดีโออย่างเงี้ย แทนที่ผมต้องมานั่งแบบ set up หมุน morph ปึ๊บเป็นแนวนอน no ผมก็ใช้แนวเดิมนี่แหละ ถ่ายปุ๊บเปลี่ยนแนว ได้เลย คือมันสะดวกมาก ๆ โดยเฉพาะกับผมเองอ่ะที่ถ่ายทั้ง short format แล้วก็ long format วิดีโออ่ะ มันทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแบบเยอะมาก โดยรวมนะ เราโคตรชอบกล้องหน้าบน iPhone 17 Line Up โคตรโคตรคุณภาพเลิศฟีเจอร์เจ๋งตอบโจทย์การทำงานของครีเอเตอร์อย่างเราเป็นอย่างมากครับ และหลังจากที่เราถ่ายวิดีโอมาเสร็จแล้ว ก็ต้องเอามา post production ต้องเอามาตัดใช่ไหมครับ มันก็ต้องอาศัยพลังของ SoC ใช่ไหมใน iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max นะครับ จะได้เป็น SoC รุ่นล่าสุดโหดสุดสำหรับโทรศัพท์อย่าง Apple A19 Pro นะครับ จะเป็นอีก variant หนึ่งนะครับ แตกต่างจากตัว A19 ที่อยู่บน iPhone 17 และ iPhone 17 Air นะครับ ตัวนั้นเนี่ยเป็นแค่ 19 ธรรมดาเนาะคำว่า Pro ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สิ่งที่มันงอกขึ้นมาก็คือ GPU core ที่เพิ่มขึ้นมาอีก 1 core จาก 5 เป็น 6 core นะครับ แล้วก็ CPU นะครับ ไม่ได้เพิ่ม core เข้ามา แต่ว่าเท่าที่เราลองไปดูใน detail spec จริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีการเพิ่ม cache memory แล้วก็ RAM เข้าไปนะครับทำให้มันทำงานได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น เมื่อเราเนี่ยทำงานกับข้อมูลที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนตัวเราเนี่ยในเรื่องของ CPU นะครับ เมื่อเทียบกับเจ้าตัว iPhone 16 Pro Max เครื่องนี้ที่ใช้ A18 Pro เนี่ย เราไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรมากขนาดนั้นในการใช้งานปกตินะครับ แต่ กับการใช้งาน GPU เนี่ยนะครับ อันนี้แหละเรียกได้ว่ารู้เรื่องรู้ราวแบบทันทีทันใดเลยนะครับ ก็คือเราทดลองเอามา render วิดีโอด้วย LumaFusion นะครับ ใส่เอฟเฟกใส่ LUT หนักๆ ก็คือใช้ไฟล์วิดีโอจากกล้องตัวนี้ก็คือ A7R Mark V นะครับ ใส่เข้าไปแบบหนักๆ ทั้ง LUT ทั้งเอฟเฟกนะครับ ก็คือรู้เลยว่าเวลา playback อ่ะมันลื่นแบบ ลื่นกว่าประมาณนึงเลย แล้วก็เวลาในการที่ใช้ในการ render ครับ ก็น้อยกว่ากันประมาณนิด ๆ เลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งเราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัว 16 Pro Max เนี่ยครับ มันมาพร้อมกับ RAM แค่8 GB แต่ว่าตัว 17 Pro เนี่ยครับ มันใส่มา 12 GB ก็เลยทำให้เวลาเราแบบใส่งานที่มันมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้น หรือว่ามันมีความ complex มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะให้มันรับ load ได้มากกว่า เพราะว่าพูดถึงในทางของทฤษฎีแล้วเนี่ย ถ้าเรามี RAM เยอะกว่าเราใช้ paging น้อยกว่าอย่างเงี้ย เวลาที่มันใช้ในการback and forth เพื่อจะไปดึงข้อมูลน่ะ มันก็จะน้อยกว่าทำให้มันประมวลผล fetch ข้อมูลให้ processor ได้มากกว่าอะไรเงี้ยนี่คือทางทฤษฎีนะครับ แต่ว่าเออช่างมาเถอะแต่ว่าในการใช้งานจริงผมบอกเลยว่า ถ้าเราใช้งานหนักมันจริง ๆ แบบ render วิดีโอใหญ่ๆเลยจริงๆเนี่ยต่างต่างเลยรู้สึกได้ถึงความแตกต่างนะครับ มาที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่าครับ Apple เคลมว่ามันเป็น iPhone ที่ใช้งานได้แบบยาวนานที่สุดแล้วครับ ใน iPhone 17 Pro เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถเล่นวิดีโอถึง 31 ชั่วโมงครับ แล้วก็ 36 ชั่วโมงบน iPhone 17 Pro Max ส่วนตัวเราใช้งานมานะ ออกจากบ้านตอน 8 โมงกว่าด้วยแบต 100%นะครับ ใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่นการเล่นโซเชียลมีเดียตอบเมลทั่วๆไปนะครับ กลับมาบ้านสัก 2-3 ทุ่มเนี่ย แบตจะเหลือประมาณสัก 30%แถวๆนั้นเลยสำหรับเราถือว่า เสี่ยง <laughs> เสี่ยงมากๆนะครับ นี่ขนาดว่าเราใช้งานน้อยมากๆ แล้วยังไม่รอดเลย ยังไม่นับว่าในอนาคตใช้งานไปเรื่อยแบตมันจะเสื่อมขึ้นไปใช่ไหมครับ ตามระยะเวลาเนี่ย ระยะเวลาในการใช้งานมันก็ย่อมลดลงไปด้วยนะครับนั้นในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าโอเค มันอาจจะ pass 1วันได้โดยที่ไม่ต้องพก power bank แต่ว่า ในอนาคตอันใกล้เช่น 1 ปี 2 ปีอย่างเงี้ย อาจจะไม่แน่นะครับ แต่ว่าถึงแบตจะหมดเร็วนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องกลัวครับ มันมี fast charge ครับ Apple เคลมว่าสามารถชาร์จตั้งแต่0ถึง 50%ได้ใน 20 นาที โดยใช้อะแดปเตอร์ 40 วัตต์ครับ เราทดลองเสียบชาร์จกับเจ้าตัว Anko Prime 250 วัตต์นะครับ ก็พบว่ามันทำได้ใกล้ๆกับที่ Apple เคลมเลยนะครับ แต่ว่าพอเรา fast charge ไปอะครับ เราจะพบว่าตัวเครื่องประมาณแถวๆ ตรงนี้ครับ มันมีความแบบอุ่นๆ นิดนึงนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของเจ้าตัว fast charge อยู่แล้วแหละครับ มันก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ แล้ว ถ้ามันชาร์จเร็วขนาดนี้ แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยกลางคืนแบบผมไปนอนแล้วแบบเอ้ยผมลืมชาร์จว่ะ แล้วแบตหมดเลยเหลือศูนย์เลยจริงๆ ก็คือนาฬิกาปลุกแม่งไม่ดังชิบหายตื่นสายแล้วเนี่ยครับ เราเสียบชาร์จทิ้งไว้แล้วไปอาบน้ำแต่งตัวออกมาเนี่ย ผมว่าเราน่าจะได้แบตสัก 50%ซึ่งเพียงพอต่อการแบบใช้ในการนั่งรถตอบเมลไปทำงานตอนสายๆได้แล้วครับ ก็แล้วสุดท้ายเราจะถึงออฟฟิศแล้วก็ไปชาร์จอีกทีนึงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะหรือกระทั่งว่าถ้าเราใช้ power bank ที่มันชาร์จเร็วด้วยอะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบโอ๊ยห้อย power bank ต่งเต่งเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย แค่ว่าตอนที่เราเบรกนั่งกินข้าวหรือว่านั่งพักเงี้ยครับ เราก็แค่เสียบชาร์จมันเท่ากับ power bank ทิ้งไว้ กินเสร็จ ถอดออกแบตมันก็จะเหลือเยอะมากพอที่เราเนี่ยจะลุกไปลุยต่อได้แล้วครับ ส่วนตัวเรามองว่าจริงๆนะ โทรศัพท์อะมันไม่จำเป็นต้องชาร์จเร็วแบบ 100 วัตต์ 200 วัตต์ 300 วัตต์ หรืออะไรมากกว่านั้นเลย คือเรามองว่าเอาแค่ประมาณที่ iPhone ตอนนี้ทำได้ผมว่าโอเคนะ ก็คือเราไปชาร์จในช่วง gap ของการใช้ชีวิตที่เราว่างอะแล้วมันเหลือแบบพอมัน gap ตรงนั้นมันพอแล้วอะแล้วมันใช้งานต่อได้ผมมองว่าโอเคแล้ว เพราะว่าถ้าชาร์จเร็วกว่านี้เนี่ยแบตเสื่อมไวร้อนแบบอัดไฟเร็วเกินอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีแบบไม่ได้โอเคต่อ sustainability สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ถามว่า iPhone เครื่องนี้ 17 Pro เนี่ยครับ มันสามารถนำมาใช้กับงาน professional จริง ๆ ได้หรือยังนะครับ เราคงเห็น ad เยอะมาก ๆ ที่ Apple ทำออกมานะครับ ในแคมเปญที่ชื่อว่าShot on iPhone อะเนาะหรือกระทั่งแบบหนังหรือว่าซีรีส์หลายๆเรื่องครับที่เอา iPhone มาใช้เป็นกล้องในการถ่ายทำเช่นในไทยก็คือ Gelboy ใช่ไหมครับอ่ะมันก็พอจะพิสูจน์ตัวเองได้ประมาณนึงแล้วครับว่าเราสามารถจะเอา iPhone เนี่ยมาใช้ในการทำงานแบบ production ได้นะครับ แต่ ทุกคนครับแต่เราต้องยอมรับว่า rig และ lighting ที่เขาใช้น่ะ มันก็คือ rig และ lighting ตัวเดิม ที่เขาใช้กับกล้องใหญ่นะครับ มันไม่ได้แค่แบบคุณถือ iPhone เครื่องเดียวแล้วคุณถ่ายแบบ โอ้สวยเว้ยรอบโลกขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นจริงๆสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ย ถ้าจะซื้อเพราะคิดว่า เฮ้ย มันถ่ายออกมาแล้วเลิศเหมือนในโฆษณาก็บอกเลยว่า อาจจะยังนะ <laughs> แต่เพราะกล้องหน้าเราเลยบอกเลยว่ามันทำให้อินฟลูเอนเซอร์อย่างเราทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆครับ ได้ไฟล์วิดีโอที่คุณภาพดีมากๆ และด้วยความแรงของ A19 Pro ทำให้เราสามารถที่จะ อัดด้วยกล้องคุณภาพดี และตัด Export ลงโซเชียลมีเดียได้เร็วมากๆ เรียกได้ว่าเป็น powerhouse ของ Influencer ได้สบายๆเลยครับ อันนี้เราชอบมากจริงๆ ไว้เดี๋ยวตอนหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ iPhone 17 Pro เครื่องนี้ครับ ในการทำงานแบบ ตั้งแต่หัวจดท้ายของงานวิดีโอเลยที่ผมใช้ตอนอยู่ตอนนี้ครับ ผมใช้อุปกรณ์เสริมอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งครับ ผมบอกเลยว่ามันทำให้การทำงานมันง่ายและเร็วขึ้น มากๆเลยละครับ โอเคครับ โดยสรุปนะครับ เราเนี่ยพูดมายืดยาวถึงฟีเจอร์ต่างๆ ของเจ้า iPhone 17 Pro เครื่องนี้นะครับ เอาจริงๆ มันเป็นโทรศัพท์ที่ดีมากๆเลยนะ มันติ๊กถูกในหลาย ๆ ข้อแบบของความต้องการสำหรับโทรศัพท์ในปี 2025 นี้เลยแหละครับ กล้องที่ดี ชิปที่แรง ซอฟต์แวร์ที่มีความลื่นไหลในการใช้งานนะครับ หากใครกำลังมองหาแบบ best of the best phone ที่ติ๊กถูกข้อเยอะที่สุดเนี่ย เรามองว่า ยังไง iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max ก็ดูเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลมาก ๆ ตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับ แค่ว่าโอเค ด้วยความที่มันติ๊กถูกเยอะมากเนี่ย ราคาก็ไม่ได้ถูก โอเคไหมผมมองว่ามันน่าจะไปเหมาะกับใครที่ ถือ iPhone 12 13 แถวๆนี้ครับ 12 Pro 13 Pro อะไรเงี้ย แล้วอยากจะเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ เพราะว่าเครื่องเก่าอาจจะแบตเสื่อม หรือว่ามันเริ่มช้าอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าประมาณเนี้ย แล้วเปลี่ยนมา 17 Pro 17 Pro Max เนี่ย รู้เรื่องเลยครับ มันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแบบ จนแบบมันเยอะจนแบบรู้สึกถึงความคุ้มค่าของเงินเลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า เออ ฉันไม่น่าจะใช้กล้อง tele ที่เพิ่มขึ้นมา และไม่ได้ใช้ performance แบบอู้หูฟูฟ้าฟังฟงขนาดนั้นนะครับ แบบขนาดว่าโอ้โหต้องใช้ GPU เยอะๆ render วิดีโอหนักๆ เล่นเกมโคตรๆนานอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมมองว่าการไปเล่นตัว iPhone 17 ธรรมดาเนี่ย เป็นตัวเลือกที่แบบน่าจะดีกว่าเยอะมากๆ ถึงแม้ว่า performance จะไม่ได้ดีสุดแต่มันก็ดีพอสำหรับการใช้งานทั่ว ๆ ไป แล้วก็การเล่นเกมแบบ ผมว่าเล่นเกมได้ก็ไม่มีปัญหานะ แค่ว่าถ้าคุณเริ่ม render วิดีโอ คุณเริ่มทำ 3D อะไรอย่างเงี้ยหนักๆ ผมว่าอ่ะก็ต้องไปตรงนี้แหละ แต่แค่ถ้าที่เหลือผมมองว่าไอ้นี้ก็ยังเป็นแบบ production powerhouse ที่ดีได้เหมือนกัน ก็ลองไปเลือกดูนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังครับว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งเนี่ย เราควรที่จะซื้อ 17 หรือ 17 Pro นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันว่ามัน 2 ตัวเนี้ยมันมีความแบบแตกต่างกันยังไงในการใช้งานนะครับ โอเค ก็ใครชอบ iPhone 17 Pro นะครับ หรือว่า ซื้อมาแล้วเอามาทำอะไรบ้างนะครับทำไมถึงซื้อรุ่นนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาบอกบุญกันได้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ครับ <laughs> ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย